สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ
เอ้า เธอสองคนเป็นไงกันบ้างอะ
อันอันโดนพวกมันจับตัวไปละ
งั้น ลายต่อไปก็ กาเม่
เดี๋ยวนะทำไมต้องเป็นฉันน่ะ
โอ้ยบ้า
เกิดอะไรขึ้นอะยู
ก็กาเม่เป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลา ถ้ามันทำลายโลกใบนี้สำเร็จมันก็จะใช้กาเม่ไปทุกช่วงเวลาไง
โอ้ย ทีนี้นี่มันเลวจริงๆเลย
มันจะทำยังไงอะทั้งอันอันทั้งกาเม่
ไอ้ก้า เห็นอะไรไหมน่ะ อะไรวะ เจ็บขาแล้วอันเนี้ย
ตายวะเนี่ย ตายเลย
ไอ้จัดอีก ฟ้าใส
จัดตื่นได้แล้วเพื่อน
ตื่นจากความฝันแล้ว
นอนเยอะนะเพื่อน
จัด
ไม่น่าไหว
จัด
ตายปะ
หลับ
พวกแกมาทำอะไรกันอะ
อ้าว เจนี่ บอกไปแล้วไง
ฉันคิดว่าเอาเด็กนี่ไปนอนดีๆก่อนดีกว่า อืม
เอาเดี๋ยว ไปโรงพยาบาลดิ
ได้
จ้า
แม่คนเก่งเลย
ฟ้าใส ไม่ใช่สิฝนเธอมาทำอะไร
ฝน ฝนไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเรื่องบ้าเนี่ย พวกเธอเป็นตัวอะไรแน่
แล้วจะรออะไร หนีไปก็คงไม่ใช่ทางออกที่ดีอะ
แล้วแบบนี้เราจะยังไงกันต่อ
สิ่งไงวัด กูไม่น่าตามมาเลย
เงียบไปเลยก้า
ถ้ามิวได้ทุกอย่างไปอะ ทุกอย่างก็จะจบ
แล้วแบบนี้พวกเราทำไงต่อดีวะ
เรื่องนี้ปล่อยให้พวกฉันจัดการเอง พวกเธอทำอะไรมิวไม่ได้หรอก
แสดงว่าเธอมีแผนเนี่ย
เธอสองคนไปถ่วงเวลามิวไว้ก่อน ตอนนี้ฉันให้เพลงกับสองคนนั้นไปซ่อนไว้ละ
นี่นี่จะบ้าไง จะส่งพวกเราไปตายฟรีไงวะ
นี่ทำตามที่เขาบอกเถอะ
จริงดิ
พวกเรามีทางเลือกไม่มากเลยเว้ย
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
ท่าน
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเจ้าเป็นผู้กำหนด
มันถึงเวลาแล้วท่าน ท่านให้เราดูแลของสิ่งนี้มากกว่า สองพัน ปี ให้เราดูแลความทุกข์ของคนอื่นแบกรับภาระของมนุษย์ แต่ท่านกลับบอกว่าสิ่งที่เราทำมันคือการช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยนะ
ถ้าเจ้าไม่ฟังเรา เราจะไม่ปล่อยเจ้าไว้ เจ้าจงรับชะตากรรมของเจ้าซะ ไอ้ก้าท่องคาถาเร็ว
ยาคะ นามะ
ไม่ ไม่ ทำไมมาตั้งกำหนดตัวข้า ไม่เห็นยุติธรรมเลยอะ พวกเธอสองคนทำอะไรกันอะไอ้สองตัวนั้นอะบังอาจมาหลอกข้าเหรอ เดี๋ยวจะได้เจอดี
ไอ้ก้าโดนจับได้แล้ว ไปเร็ว เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ เอ้ยกับโอมก็หายไปไหนไม่รู้
อืม นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย มิวมันบ้าแล้ว
เรากลับไปดูเด็กนั่นก่อนปะ
เออ
เฮ้ย หนีอะไรกันมา
ยายมิวบ้าไปแล้ว
ก็ยายบ้าโอลินอะให้ฉันสองคนอะไปถ่วงเวลามิวไว้ ส่วนยูอะ ก็ตามไปช่วยกาเม่กับอันอัน แล้วเราจะเอาไงกันต่อ แผนแตกซะละ
แล้วเอยอ่ะ เอยไปไหนอ่ะ
พวกเธอหลบไปก่อน เดี๋ยวมิวอ่ะฉันจัดการเอง รีบไป
ใช้ฉันทิ้งลูกพี่แบบนี้เหรอ
ใครจะอยู่ก็อยู่ กูไป
งั้นลูกพี่ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
สรุปยังไงวะเนี่ย ให้ทำไงอะ
ไปช่วยกาเมกับอันอันนะ เดี๋ยวมิวอ่ะฉันจัดการเอง
ปีศาจอย่างเธอ ถ้ามาร่วมมือกับฉันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ ฉันจะรับไว้เป็นพวกนะ ฉันบอกแล้วไง ว่าเธอทำอะไรฉันไม่ได้ ยอมซะดีๆเหอะ
ไหวไหมเนี่ย
ยายปีศาจนั่นไปไหน
ก็ลูกพี่บอกลูกพี่จะลุยเดี่ยว
ยายนี่ไม่ทำตามแผนอีกละ
ตินฉันฝากดูทางนี้หน่อย
ฮะ แล้วเธอล่ะ
รีบพาทุกคนออกไปก่อน ยายปีศาจปะทะกับมิวยายน่าไม่มีสติแน่
ไพ่ได้บอกกับฉันว่า มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะหยุดมิวได้
มันคืออะไรอะ
ๆ ทุกคนหาที่หลบอยู่แถวนี้ก่อน
ยอมแพ้ซะเถอะ ยังไงเธอก็สู้ฉันไม่ได้
แล้วนี่เราจะทำยังไงกันดีอะ แบบเนี้ย มันมีแต่แย่กับแย่ ยี่ปีศาจนั้นมันควบคุมตัวเองไม่อยู่ละ มันจะไม่ยิ่งหนักไปกว่าเดิมเหรอ
พวกเธอหลบอยู่ในนี้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
นี่แกคิดจะทำอะไรของแกอะ หรือว่า
เดี๋ยว แล้วเธอจะหยุดมิวได้ยังไง
ทุกอย่างมันใกล้จะจบลงแล้ว
นี่ ยายโอลิมเขาจะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันคิดอะไรไม่ออกอะตอนเนี้ย
แอล ลืมไอเด็กนั่นไปปะวะ
ปลอดภัยดี เดี๋ยวฟ้าใสเขาดูแลอยู่
หรอ
อืม
แล้วพวกเธอจะเล่าเรื่องของพวกเธอให้ฉันฟังได้หรือยัง สรุปมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วจะมาเล่านิทานอะไรตอนนี้
นิทานบ้าเลยวะ พูดให้มันดีๆนะเว้ย ทำเล่นตลอดอะ
มิวได้ดวงจิตของกาเม่ไปแล้ว กับของฉัน รวมถึงเพลงด้วย
โอตัปปะ พวกเธอคือโอตัปปะเหรอ
เห็นขนาดนี้จะโอตปะ
กูป่าไปเลยก้า มึงอะไม่ต้องพูดอะไรเลย ช่วยอะไรก็ช่วยไม่ได้
เออจริง พูดถูกเนี่ย
ยูกำลังมาที่นี่ พวกเธอรออยู่ตรงนี้นะ วินเตอร์ไปกับพวกฉัน
เอ้ยรอด้วย
ฉันบอกแล้วไงว่าเธอทำอะไรฉันไม่ได้ ยอมซะดีๆเหอะ